ษขออภัยเอาใหม่จ้ะ อันนี้สาวผู้ไทย ศศินาพาป่วงอีหลีจ้าศศินาพาเลาะอีหลีเด้อจ้ามื้อนี้ เนี่ย อยู่ป้ายรถเมล์จ้ะพะวูพะเวอยู่ อากาศก็สลืมสลือนะวันนี้ อากาศแบบฝนตกหยุดหยุดแล้วตกตกแล้วหยุด หลังป้ายรถเมล์ก็จะมีทางเข้าไป อันนั้นสถานที่จอดรถนะคะนะข้างหลัง รถเมล์ก็ยังไม่มา เนี่ยข้างใน ในตัวเมืองก็จะเป็นประมาณมีสวนหย่อมเล็กๆ แล้วก็มีห้องน้ำสาธารณะให้เข้าค่ะ มีห้องน้ำสาธารณะให้เข้า ใคร ดื่มน้ำเยอะอะไรเยอะปวดเยี่ยวปวดฉี่สามารถเข้าได้ในส้วมสาธารณะ ปีกายเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยสาวผู้ไทยเข้าไป <laughs> ตรงส้วม มันจะมีแบ่ง ส้วมคนพิการเนาะ เปิดประตูข้างไปข้างในมันหนาวไงสาวผู้ไทยปวดเยี่ยวปีกายนี่เนาะจิว่าเอาสู่ฟัง พอเปิดประตูเข้าไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขานอนอยู่ข้างในนั่นแหละจ้ะเด็กสาวด้วยนะผู้หญิงอะ นอนอยู่ข้างในห้องน้ำเลยจ้ะประมาณนี้ละ <laughs> มันเป็น อะไรที่เราก็ได้เจออะไรหลายๆอย่างถ้าเราเดินทางเนาะประมาณนี้จ้ะรถเมล์ก็จะมายืนรอ ประมาณนี้จ้ะอีก รถเมล์มา อีกนิดหน่อย สาวผู้ไทย หันมาทางนี้ แดดจ้ะมันแดดมันส่อง ก็จะมีร้านอาหารแถวข้างรถเมล์ก็จะมีร้านอาหาร มีร้านอาหารมีร้านทำเล็บ มีร้านทำเล็บอะไรประมาณนี้เนาะ สาวผู้ไทยพาเดินก่อนแล้วก็จะมีร้านขายของชำ ร้านขายของชำเล็กๆ ร้านขายของชำเล็กๆเนี่ยสามารถซื้อน้ำซื้ออะไรดื่มได้เนี่ยอยู่ติดรถเมล์อยู่ติดป้ายรถเมล์เลยจ้ะ เนี่ยประมาณนี้ อยู่ติดป้ายรถเมล์ประมาณเสียงเป็นแหบๆแห้งๆ แล้วก็ร้านอาหารเขาก็เปิด outdoor กลางแจ้งก็เยอะจ้ะวันนี้ น้ำไม่เอาหรอกเดี๋ยวไปซื้อน้ำเอาหน้าเพราะวันนี้เราจะเดินทางไปไหนวันนี้สาวไทยจะพาเดินทางเลาะ ไปดูสถานที่ที่เขา เป็นสถานที่ที่ช้อปปิ้งที่ใหญ่อยู่นะอีกสถานที่หนึ่งตรงนั้นที่บ้านเราก็มี ตรงนั้นที่บ้านเราก็มีถ้าใครจะไปซื้อของเยอะๆของใหญ่ๆของที่แบบเลือกได้เยอะๆเป็น ใหญ่ๆเลยคือตรงนั้นเป็นสถานที่ตรงนั้นคือ เขาเรียกแวล่ะ แวล่ะสาวผู้ไทยไม่ได้ไปนานแล้วจ้ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปเลาะไปป่วง ดูซิไปทานอาหารอร่อยมีอะไรอร่อยๆให้รับประทานบ้างที่นู่น มันเป็น ก็ตรงนู้นก็จะมีหลายมันจะมีหลายอย่างเนาะก็จะมีอีเกีย <coughs> อีเกียที่นี่เขาเรียกอีเกียจ้ะบ้านเราก็มีจ้ะที่นี่ก็มีที่นั่นที่เดียว ที่มันใหญ่สาวผู้ไทยก็ไปหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่า พักหลังนี่สาวผู้ไทยไม่ค่อยได้ไปนานแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปป่วง เราจะพาไปเลาะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยจ้ะก็จะมีของขายแบบนี้เนาะเราไปให้ดูนะ ก็จะมีของขายไหม มีเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ามือหนึ่งขายเสื้อผ้าเหมือนคนบ้านเราน่ะเหมือนเสื้อผ้าเอเชียบ้านเราเนาะ นี่จ้ะคนก็จะเดินนั่งกันรถก็เยอะจ้ะวันนี้วันทำงานเนาะวันนี้วันอังคารทั้งวัน <laughs> แล้วก็มีร้านขายแว่นตา อัปเดตให้ดู ร้านขายแว่นตาข้างในนี้มันจะมีร้านขายอาหาร อาหาร จีนอาหารเวียดนามแล้วก็มีร้านอาหาร อินเดียก็มีจ้ะร้านอาหารที่สวีเดนของคนสวีเดนก็มีที่เนี่ยมีเยอะ ข้างในเมืองเนาะเขาจะเป็นประมาณนี้สาวผู้ไทยมีแต่ผ่านจ้ะไม่ค่อยได้มานั่งข้างในเมืองเท่าไหร่เพราะว่าคนมันเยอะ คนมันเยอะแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ สาวผู้ไทยจะชอบไปถ่ายคลิปคนเดียวแต่วันนี้มีโอกาสแล้วก็เลยพาเลาะพาป่วง <coughs> ประมาณนี้ เราดูแล้วคนก็จะยืนสูบบุหรี่กัน ประมาณนี้ ยืนสูบบุหรี่กันเหลืออีกกี่นาที เหลืออยู่ประมาณ10นาทีเดี๋ยวเดินได้อยู่จ้ะ ประมาณ10นาทีเดินได้เราก็เดินไป <coughs> นี่จ้ะใครจะมาซื้อตั๋ว เครื่องบิน จะมาซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวไปเมืองไทยไปอะไรมาซื้อได้ที่นี่จ้ะถ้าไม่ได้ซื้อทางออนไลน์สามารถมาซื้อได้ตรงนี้เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งก็มี ประมาณนี้ค่ะ สาวผู้ไทยอัปเดตให้ดูอันนี้คือในตัวเมืองเนาะ <coughs> โอ้ เป็นแหดแหดคอนิดหน่อยจ้ะวันนี้ เป็นที่ขายตั๋วก็จะเป็นป้ายแดงๆขายตั๋วก็จะเป็นป้ายแดงๆแบบนี้ ที่ขายตั๋วจะเป็นป้ายแดงๆ ticket นี่จ้ะโอ้คนแก่อายุเยอะเขาพากันออกมา นั่งกินลมชมวิวกันเยอะจ้ะเนี่ย คน เฒ่าคนแก่เข็นรถคนรถเข็นเขาไม่ได้อยู่บ้านกัน <laughs> เขาออกมาเดินออกกำลังกายยิ่งอากาศดีๆแบบนี้นะ อากาศแดดๆนะเขาไม่อยู่บ้านกันหรอกค่ะคนแก่ออกมานั่ง รับแดดเนาะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็หน้าหนาวแล้วก็ไม่มีแดดแล้ว ประมาณนี้ สาวผู้ไทยอัปเดตให้ดูคนก็จะเยอะนิดหน่อย ค่าเวลาค่ะ ค่าเวลาเราก็สามารถ <coughs> อัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นกันนี่คือในตัวเมืองนะคะ ในตัวเมืองก็เป็นประมาณนี้ มีเวลาแล้วจ้าพาป่วงอีหลีเด้บัดนี้ <coughs> เลาะไปดู ว่า สาวผู้ไทย พาเลาะวันนี้พูดภาษาสเวนสกาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ จะสามารถสั่งอาหารทานได้ไหม <laughs> จะสามารถสั่งอะไรทานได้ด้วยตัวเองไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปตามสาวผู้ไทยไปดูว่าเป็นยังไงคลิปนี้ <laughs> สาวผู้ไทยพาป่วงวันนี้ไป <coughs> เลาะอีหลีจ้ะสิพาไปเลาะอีหลี อีก 10 นาทีรถเมล์มา แล้วมีไอศครีมขายด้วยนะคะเนี่ยไอศครีมไอศครีม เหมือนบ้านเรามีไอศครีมวอไอศครีมโอ้ที่เงินโฮมนี่ก็มีไอศครีมที่เขาเป็น บริษัทเป็น company ของเขาที่ทำไอศครีมอร่อยมากไอศครีมของที่นี่ เขาทำเองเป็นไอศครีมที่ตกแต่งเองทำเองนะแม่ ที่เขา ทำเองเหมือนบ้านเราทำนะไอศครีมตักนะแม่ตักเอาอย่างเงี้ยประมาณนี้จ้ะ นี้ไป เดินแล้วคนเดินคนนั่งรอรถก็หลายคนนะเมื่อกี้ไม่ได้เยอะขนาดนี้นี่มาเยอะแล้วจ้ะ มากันเยอะ ร้านทำเล็บเออใช่ร้านทำเล็บก็มีตรงนี้ <coughs> ร้านทำเล็บ อันนั้นเป็นร้านอาหารอินเดียสาวผู้ไทยเข้าทุกร้านละจ้ะอยู่ในเมืองเนี่ย แต่พูดถึงของเขาก็อร่อยในแบบของฉบับของเขาเนาะ แต่เราเนี่ยมันเป็นคนทานอาหารรสจัด เราก็ไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่แต่เขาก็เป็นสไตล์ของเขา จะมีร้านอาหารอินเดียที่โอเคหน่อย เครื่องเทศเยอะนิดนึงอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีโรงหนัง โรงหนังถัดไปก็เป็นโรงหนังนะ มี โรงหนังแล้วก็มีข้าวโพดคั่วขายเหมือนเราอะ ว่าจะ นัดกันสองตายายว่าจะไปดูหนังอยู่สักวันเลยยังไม่ได้เข้าไปเลยจ้ะแล้วก็จะมีโบสถ์ในใจกลางเนี่ยมีที่เดียวในใจกลางเมืองมีโบสถ์ นี่ค่ะ ข้างๆสวนหย่อมสวนหย่อม สวนหย่อมปีนี้เขาทำดีมากปีกายนี้มันจะรกต้นไม้ใหญ่เยอะ แล้วก็เกิดอันตรายขึ้น แบบว่าเขามานั่งไงคนเมาคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มานั่งกันก็เกิดอันตรายเขาก็ตัดสวนหย่อมให้มันสะอาดสะอ้านดูทะลุปรุโปร่งหากันได้หมด ดีจ้าทำแบบนี้แล้วก็ลดการ คือแบบว่าให้ดูแลประชาชนได้อีกส่วนหนึ่ง เพราะว่ากลางคืนเนาะกลางคืนถ้ามันรกๆแต่มันก็มีไฟอยู่นะคะ เพราะว่าปีก่อนนั้นที่เขายังไม่ได้ตัดต้นไม้มันเป็นต้นไม้ใหญ่ ในใจกลางเมืองไม่สมควรจะมีต้นไม้ใหญ่ก็ดีแล้วค่ะเกิดเหตุขึ้นมาเขาถึงได้มาปรับปรุงตกแต่งตัดต้นไม้ให้มันดู เล็กให้มันดูสะอาดสะอ้านให้มันดูมองทะลุปรุโปร่งเพราะว่ามันมีสนามเด็กเล่นด้วยอยู่ตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์รวมใจกลางเนาะ ใจกลางของเมืองก็จะเป็นแบบนี้คนก็จะเยอะหน่อย มีเหมือนกันทั่วไปจ้ะเหมือนกันอะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เวลาเขานั่งคุยกันนั่งดื่มกันเขาก็มานั่งตรงนี้กันอะไรเงี้ย กินลมชม ประมาณนี้ดึกๆดื่นๆเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็นั่งเขาไม่เข้าบ้านกันหรอกค่ะถ้าช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่งคุยกัน จนดึก เที่ยงคืน ประมาณนี้จ้ะดูแล ในใจกลางเมือง โอ้ หอนาฬิกาก็ดังแต้งแต้ง <laughs> หอนาฬิกาก็ดังแต้งแต้งขณะนี้เวลา บ่าย 2 โมงตรงเด๊ะ บ่าย 2 โมงค่ะสาวผู้ไทยรอรถเมล์บ่าย 2 โมงวันนี้ มารถเมล์สายนี้ถ้ามารอตรงนี้ถ้าจะไปตรงนี้ก็คือนั่งรถเมล์สาย506รถเมล์อ่ะนั่ง506มันจะไปอีกข้างหนึ่งมันจะไม่ได้ไปถ้านั่งรถไฟมันก็จะตรงดิ่งไปเมืองเฮลซิงบอยเลยจ้ะแต่ถ้านั่งรถเมล์ตรงนี้ก็ไปถึงเฮลซิงบอยได้จ้ะแต่เราจะไปเวลามันต้องนั่งไปตรงนี้มันอยู่คนละ ฝั่งทาง คนละฝั่งทางกัน ถ้าเรานั่งรถเมล์เราก็สามารถจะไป แวะลาได้ตรงนี้ง่ายจ้ะการเดินทางสาวผู้ไทยก็ใช้ให้มันคุ้มจ้ะ เดี๋ยว ticket จะหมดอายุแล้วโอเคค่ะรถเมล์มาแล้วสาวผู้ไทยจะ ใช้โทรศัพท์จ่ายเงินนะคะโอเคค่ะ ไป ตามไปดูว่าขึ้นรถเมล์แล้วคนจะเยอะไหมหรืออะไรสาวผู้ไทยจะอัปเดตข้างทางว่าก่อนที่จะถึงข้างหลังแล้วจะเป็นยังไงเฮ้ดู